สวยแบบของแท้ตัวจริงฉันเป็นคนขยัน ตัวจริงฉันเป็นคนตลก และก็ไม่ชอบโกหก เพราะว่าฉันเป็นของแท้ มาเลยค่ะเพื่อนๆมาดู ชีวิตประจำวันมีใครเห็นพี่ สู้ๆ แม่บ้านทำเองทุกอย่าง ทำเองถ้า สามีต้องจ่ายวิวีนะ ออกกำลังกายอยู่บ้าน แต่มาดูบ้านวีตรงนี้มันเป็นกระจกมันย้อนแสง ถ้ามันพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้มันก็จะเลื่อนอย่างนี้นะคะ ดู เลื่อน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  โอ้ย built-in modern จังวะสัน เลื่อนปิดสองด้านกระจก จะเลื่อนแล้วก็จะทำเป็นวิว วิวถ่ายหนังไม่ได้ เป็นวิว สวยไหมวีวีเลื่อนแล้ว พอวีวีปิดกระจกมันก็จะกลายเป็นวิวแบบนี้นี่ หันมาดูก่อน ใช่ พอเราเลื่อนปิด เลื่อนปิดมันก็จะกลายเป็นวิวแบบนี้ค่ะ เป็น ตรงกลางเป็นไม้ออกแบบดีไซน์ตรงกลางเป็นไม้ แต่เวลากลางคืนเราก็จะปิด built-in เขาทำสวยมากเยี่ยม เวลากลางคืนเราไม่อยากให้คนเดินเราก็ปิด เลื่อนออก ก็จะเป็นกระจกมองเห็น ว่ามีใครมาไหม มองเห็นโรงรถมองเห็นนี่ก็จะเป็นกระจก ถ้ามีแสงเข้าเราก็จะปิด นะคะ 2 in 1 ออกแบบดีไซเนอร์ ด้วยสถาปนิก ไก่อูบริษัทไก่อู ก็ เท่ากับว่าก็นับถือเป็นลูกชาย เพราะว่าเขาก็เรียน จบด้วยกันกับคุณหมอบอลนี่แหละ กับลูกชาย แต่เขา บริษัทนี้เขาจบ นะ ใช้สมองมาก ไก่อู ที่ คลิกเข้าไปดูภาพเก่าๆที่วีวี เลี้ยงจะพา ถ้าเสร็จก็จะพาลูกๆไปเลี้ยงก็คือ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ แม่ไปเยี่ยมในมหาลัยขอนแก่น นะคะ แต่ไก่อูนี้เขาจะจบ ออกแบบ ตกแต่งภายในออกแบบดีไซเนอร์บ้าน สร้างบ้านขาย สร้างบ้านขาย เขาจะออกแบบให้ทุกมุม เพอร์เฟกต์ ว่าแม่นโรงแรมห้าดาวว่าซะ <laughs> บ้านค่ะ บ้านก็คือวิมานของเรา เราออกแบบได้ทุกจุดทุกมุมสวยมาก วีวี ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะสวน ถ้าสวนมาลงเสร็จก็จะหาฤกษ์หายามขึ้นบ้านใหม่ ยังบ่ได้ฤกษ์ยามเลย ก็อาจจะเชิญพระมาห้าองค์แล้วค่ะ สาธุแม่ ขอให้บุญนำพา แข็ง